เดี๋ยวสัมมนาโรโบเดี๋ยว
ใช่ก็เดี๋ยวโอเคโอเคได้ครับ
ไลฟ์แล้ว ตอนนี้
อ่าฮะ
ไลฟ์แล้ว
โอเคครับได้
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กับเฟิร์สคนเดิมเพิ่มเติมคือ อันนี้เติมเองนะเฟิร์ส
เพิ่มเติมคืออะไรฮะ
อันนี้เติมเอง
<chuckles> เพิ่มเติมคือเพิ่มเติมคือแบบว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับผมรักษาตัวด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ ก็เดี๋ยว
อ่า
ก่อนอื่นขอให้เฟิร์สเกริ่นอะไรก่อนนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งคอมเมนต์ก่อนนะครับทุกคน
โอเคโอเคได้ครับก็เหมือนเดิมนะครับเราเข้ามาถึงนะครับทุกครั้งนะครับที่ทุกคนเข้ามาเนี่ยก็จะได้ยินผมพูดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สอนเพื่อนลงทุนครับเราเป็นเพจที่เกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้รับความรู้นะครับความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับด้านการลงทุนนะครับผม โดยที่นะครับ โดยที่เราจะไม่ทำ3อย่างนี้นะครับ1ก็คือรับประกันผลตอบแทนนะครับ2นะครับรับประกันเงินต้นแล้วก็3นะครับระดมทุนเราจะไม่ทำ3สิ่งนี้นะครับผมและหรือนะครับรวมถึงการชี้นำการลงทุนด้วยนะครับคือเราอยากให้ทุกการตัดสินใจเนี่ยออกมาจากทางฝั่งของทางด้านเทรดเดอร์เองทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า นะครับ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยหรือเทรดเดอร์แตกต่างกันเนี่ยครับ นักลงทุนและเทรดเดอร์แตกต่างกันเนี่ยมันก็คือในเรื่องของความสามารถในการ ตัดสินใจนะครับและการวิเคราะห์ นะครับผมมีความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจนะครับทำให้ นักลงทุนและ เทรดเดอร์นะครับแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นปรัชญาของเรานะครับผมที่ทุกคนเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะได้รับสิ่งนี้กลับไปนะครับถามว่าเรานะครับผม มีของอะไรบ้างเรามีของเต็มกระเป๋าไปหมดเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ให้ติดตามเราไว้นะครับผมรวมถึงตอนนี้นะครับเราก็จะมีการทำกลุ่มนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตกันมากขึ้นนั่นเองนะครับอัปเดตยังไงครับอัปเดตยังไงก็คือ เราก็จะเหมือนกลุ่ม community พูดคุยกันอะไรแบบนี้แหละครับเราจะมีกลุ่ม Open Chat นะครับและล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งมีกลุ่มนะครับผมเราเรียกว่าไม่ใช่กลุ่มลับแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เหมือนกลุ่ม LINE นั่นแหละครับก็มาช่วยกันนะครับในมุมของ ว่าโอเคอาจจะตอบคำถามบ้างก็จะมีพี่โม่อยู่ในนั้นเนาะนะครับ
อ่าใช่
ประมาณนี้นะครับผมส่วนเงื่อนไขการเข้าร่วมนะครับผมก็สามารถนะครับผมทักเข้ามาได้ที่แอดมินของเรานะครับ หรือว่าจะเข้าไปทักนะครับที่ในห้อง LINE Open Chat ก็ได้นะครับบอกว่าโอเคอยากเข้ากลุ่มนี้นะครับผมเราก็จะไป service ท่านนะครับ
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เข้ากลุ่มเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นกลุ่ม Exclusive ถูกไหม แต่ว่าการที่เราให้เข้าฟรีเนี่ยมันต้องมีบางอย่างแลกมาซึ่งสิ่งนั้นเราต้องการในเรื่องของแรงครับ
อืม
ก็คืออย่างน้อย
อืม
ในเนื้อหาที่เราสอนไปอย่างน้อยทำการบ้านส่งมาก็ดี อย่างน้อยมีการวิเคราะห์มา เราจะได้รู้ว่าโอเค เนื้อหาที่เราสอนมัน โอเคไหม แล้ว สิ่งที่เราสื่อสารไปอ่ะ คนที่ ศึกษาแล้วเอาไปพัฒนา มันสามารถเอาไปใช้ได้จริงไหมหรืออะไรประมาณนี้ เราจะได้ เก็บข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกลุ่ม Exclusive อันนี้ก็ถ้าใครขยันก็ระดมส่งมาได้เลยทาง ทีมงานเราเนาะพร้อม standby แล้วกัน คืออย่างนี้ด้วยว่าพอในกลุ่มใหญ่อะ
ครับผม
คือคนมันเยอะแล้วถ้าจะให้ส่งกันว่าในกลุ่มใหญ่บางทีมันก็หลายๆคนเขาก็ไม่ได้ต้องการเนาะมันก็อาจจะเป็นการรบกวนถูกไหมดังนั้นครับกลุ่ม Exclusive นี้มาเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นหลักเลย
อืม
เสียแรงนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับผมถูกต้อง ครับผมโอเคถูกต้องเลยครับ โอเคครับผมวันนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่โมครับวันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับกราฟ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจาก Time Frame Day ก่อน วันนี้มาดู Technical ก่อน ในมุมมองของ Technical มองยังไงบ้าง อย่างปัจจุบันเนี่ยครับ คือ Time Frame Day ปัจจุบันคือ วันก่อนหน้านั้นมันปิดเป็นบวกถูกไหม แต่ว่าวันนี้มันมีการทิ้งตัวลงมาแล้ว แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ วันนี้ช่วงตีหนึ่ง ถึงตีหนึ่งครึ่ง มันมีประกาศที่ค่อนข้างสำคัญก็มีพวก FOMC ด้วย ดังนั้น การที่ มันทิ้งตัวลงมาตรงนี้ แล้วมันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็เลยไม่สามารถรู้ว่า ตรงนี้มันจะเป็นเทรนขาลงจริงๆ หรือว่า มันจะลงมาเพื่อพักฐานกันแน่ ดังนั้นนะครับ เราต้องมีจุดตัดสินใจที่ชัดเจนว่าตรงไหนมันเป็นเทรนขาลง จาก 1 ชั่วโมง จาก time frame 1 วันเมื่อกี้เรามองว่ากราฟมันอาจจะพักตัวถูกไหม เราย้อนลงมา 4 ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่ามันเกิดการ break out ล่าสุดตรงนี้ ปั๊บ เกิดการ break out ล่าสุดตรงนี้ แสดงว่าปัจจุบันใน 4 ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ SL อยู่ไหนครับ SL อยู่ที่ low ล่าสุดก็อยู่ที่ 3612 เบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่ก็งานเข้านะครับ ยกเว้นแต่ว่ามันสามารถสร้าง high ใหม่ไปได้ อันนี้ก็จะมีการขยับ low ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ถามว่าเราจะ action ยังไง โดยปกติแล้ว ช่วงที่มันมีข่าวอย่างเงี้ยครับ มันก็มักจะอยู่แถวๆตรงกลางเห็นไหม อย่าง First เห็นไหมว่าจังหวะที่มันทิ้งตัวลงมาเนี่ย อย่างจังหวะตรงนี้มันก็อยู่แถวๆตรงกลางโซนแล้ว คือเราไม่รู้ว่ามันจะเลือกทางไหน
อืม
ดังนั้นช่วงตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งเหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาแถวๆนี้ เราก็จะหากรอบ sideway แล้วเทรดแบบ break out เหมือนเดิม อันนี้คือคร่าวๆ แต่ถามว่าโซนไหนน่าสนใจมั่ง ปัจจุบันถึงโซนที่น่าสนใจแล้ว คือ มันมีการ break out แล้วก็มี โซนของเขาเรียกว่าเป็น IQM อันนี้ชื่อเทคนิคก็เหมือนเป็น QM ที่โดนทำลาย ถามว่าถ้าใครงง QM คืออะไร QM จะคล้ายๆ Head and Shoulder แต่มันจะมีการ break out เกิดขึ้น ใครสงสัยไปดูใน YouTube ได้ครับ มีคลิปเกี่ยวกับ QM ละเอียดใน YouTube นะครับ เคยทำไว้ไปชมไปรับชมไปเรียนกันได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าถามว่ามันลงมาทำไง เราจะรอ bias หน้า buy เป็นหลัก เพราะว่า โมเมนตัมของเทรน ใหญ่ เทรนของ time frame 1 ชั่ว 1 วันเนี่ย มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นครับ เดี๋ยวเรารอแค่ ใน lower time frame ถ้ามันมีการ break out ขึ้นเมื่อไหร่ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราใส่เลยนะครับ มุมมองวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเข้าเทรดก่อนช่วงข่าว รอช่วงข่าวก่อนค่อยซัด เพราะว่าหลาย ๆครั้งครับ
อืม
คือถ้า SL เรามันไม่กว้างพอ มันก็มีการอาจจะมีการหลอกกิน stop loss ก่อน หรือมีการ false break ประมาณนี้ เราก็อาจจะโดนก่อนก็ได้ ดังนั้นครับ รอให้คลื่นมันสงบก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปเทรดอย่างทัน แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเว่อร์ๆแบบอะไรนะ เหมือนเพจอะไรไม่รู้ที่ถือทองตั้งแต่ 3,100 อะครับ First พอเคยเห็นผ่านตา
อืม
ที่เขาถือมา 50,000 จุดชื่อสอนเพื่อนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ถ้าใครถือมาประมาณนั้นก็สามารถ run trend ต่อไปได้นะครับ
อืม
<chuckles>
เฮ้ย <chuckles> พวกผมมันสายถือยาวนะครับผมจิตใจเรามันมั่นคงในการถือยาว
อา
ไม่หวั่นเกรงต่อ swap
คือเรียกว่า กว่าเราจะ มั่นคง จิตใจมั่นคงได้อย่างเงี้ยเราฝึกมานานถูกไหมแต่จริงๆอะมันก็มี วิธี hack สมองแล้วกันว่าเราจะทำยังไงเราถึงสามารถถือได้ยาวมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องมาอาจจะไม่ต้องฝึกเท่าผมหรือว่าอาจจะไม่ต้องฝึกเท่าเฟิร์สหรืออะไรพวกเนี้ยครับตรงนี้เราก็จะมีเทคนิคและวิธีการเดี๋ยวเนื้อหาเรามีสอนฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า จะวันไหนตอนไหนต้องไปติดตามเอานะครับ
ครับผมโอเคก็หลักสำคัญครับผมให้สั้นๆแค่นี้แล้วกันครับแล้วก็เป็นเราเรียกว่าน้ำจิ้มเนาะพี่โม่ สั้นๆเท่านี้แล้วกันครับว่าจริงๆหลักสำคัญเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับข้อแรกก็คือแบบว่าการที่ใจคุณจะนิ่งได้สงบได้อะครับ
เรียกว่าน้ำจิ้มแล้วกัน
แปลว่าเงินก้อนนั้นมันต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะอันนี้ข้อแรกก่อน
โอ้โฮอันนี้สำคัญสุดๆสำคัญสุดๆ
นะครับ <chuckles> อันนี้ข้อแรกก่อนนะครับ ใช่คือเราอย่าทำให้คือการลงทุนเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งครับถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย แล้วมันจะไม่ใช่การลงทุน นึกออกไหมครับคือถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยแล้วคุณไปผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าคุณไม่พร้อมคุณไปเล่นหุ้นแต่คุณไม่พร้อมคุณไป ซื้อกองทุนแบบนี้ครับแล้วมันเดือดร้อนตัวเองในชีวิตในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ไม่นับเป็นการลงทุนถูกต้องไหมครับเพราะว่านั่นไม่ใช่เงินเย็น เนาะ ประมาณนี้นะครับส่วน
ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือเราต้องไปแลกเงินก่อนถูกไหมเห็นภาพง่ายๆประมาณนั้น
ได้ครับส่วนอย่างที่
ไม่ใช่ แหม
สอง ส่วนอย่างที่สองครับก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าความรู้นะครับผมเรื่องของความรู้การคำนวณต่างๆนะครับตรงนี้ก็ให้เราค่อยๆนะครับศึกษาลึกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็จะรู้เองครับว่าเหมือนกับ จุดไหนที่เราควรจะเป็นยังไงสำคัญที่สุดผมให้ทริคไว้เล็กๆแค่นี้แล้วกันครับคือเราต้อง question กับมันตลอด สามารถ question ได้ตลอดเวลานะครับเราเปิดให้ทุกคน question ตลอดเวลานะครับว่าโอเคสิ่งเนี้ยมันมาจากอะไรสิ่งเนี้ยมันเกิดได้ยังไงเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ผ่านมาจากการ question นี่แหละครับว่า อ๋อ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นะครับทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างแค่แบบง่ายๆครับแค่ question เรื่องเดียวเนี่ยคุณก็ได้ความรู้แทบทั้งตารางแทบทั้งแบบว่า เรียกว่าแทบทั้งแบบตำราแล้วนะครับก็คือในเรื่องของ Dow Theory ครับทำไมนะครับผมถึงต้องมี New High New Low นี่ครับตั้งคำถามแล้วอันนี้ผมตีเป็นทริคอันนี้ผมตีเป็นทริคนะเพราะว่าจะไม่ได้ลงลึกนะครับ คืออย่างนี้จะไม่ได้ลงลึกแต่ว่าจะให้แบบเหมือนช่วยตั้งคำถามแล้วกันครับทำไมถึงต้องมี new high new low ใช่ไหมครับมันถึงจะเกิดเทรนเกิดขึ้น แล้วทำไมมันถึงมีช่วงที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็น sideway นะครับ sideway คืออะไรนะครับโมเมนตัมของ sideway จะเยอะช่วงไหนอะไรประมาณนี้ให้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้ลองไปก็ลองไปปรึกษานะครับแล้วก็ search ดูครับส่วนของทางเราเองเนี่ยก็มีเทคนิคที่สอนไว้แล้วนะพี่โมนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ
อาใช่ ก็
ครับ
ถ้าว่ากันง่ายๆเนาะเรื่องแรกก็ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันสมมุติว่าเรามีเงินสัก200,000แล้วกันเนาะแต่ว่าเป็นเงินร้อนสุดๆเรา
อืม
ลงทุนในหุ้นแล้วกันแต่ว่าการที่เราลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมีขึ้นมีลงถูกไหม ถ้าสมมุติว่า
อืม
มันติด drawdown อยู่มันขาดทุนอยู่50%น่ะ แต่เราต้องใช้เงินก้อนนั้นน่ะมันต้องคัตทันทีเราก็จะขาดทุน50%ตอนนั้นเลย คือถ้าเรามีเงินเย็นเราก็จะสามารถผ่านสภาวะช่วงนั้นไปได้แต่ประเด็นคือถ้าเป็นเงินร้อนเราต้องถอนไง อันนี้
อืม
ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะถามว่าทำไมถึงต้องเอาเงินเย็นมาเทรดส่วนอย่างที่2นี่สำคัญมากเหมือนกันเลยคือถ้าเราเริ่มตั้งคำถามได้มันจะสามารถต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้อง Dow Theory วะแล้วคำถามต่อไปสมมุติว่าเฮ้ยแล้วพอใช้แล้วมันได้ประโยชน์ตรงไหนอะไรยังไงก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อยอดไปมาเดี๋ยวเราก็จะได้ระบบของเราเองขึ้นมาเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าเราจะมีเครื่องปรุงให้อยู่แล้วแต่ว่าการปรุงเนี่ยเราก็ต้องไปทดลองไป mix เอาเองเนาะแต่เราก็จะมีตัวอย่างสูตรบางอย่าง ไว้ให้แล้วกันประมาณนี้นะครับ
อืมโอเคครับก็หอมปากหอมคอไปเลยนะครับวันนี้นอกจากแผนแล้วก็ได้ในเรื่องเกี่ยวกับmindset กับวิธีการไปนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับถูกต้อง ถั่วต้วมถั่วต้วม ก็วันนี้ระวังนะครับช่วงตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งของแรงมาก
ครับผม
ถ้าใครเทรดไม่ไหวในช่วงดึกก็ไม่ต้องเทรดครับ <chuckles> ไม่ต้องเทรดนอนไว้เทรดอีกทีพรุ่งนี้เลย
ใช่แล้วก็ระวังด้วยนะครับวันนี้วันพุธนะครับผม swap แรงขึ้น3เท่านะครับ
คูณ3นะจ๊ะใครสวนเทรนก็ แต่ผมว่าคนสวนเทรนถ้าสวนเทรนวันนี้ก็อาจจะไม่โดน swap นะ
อืมมันอาจจะไม่โดน swap ไงพี่แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับเพราะว่าถ้าข่าวมาเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันอาจจะวิ่งขึ้นไปเลย
<chuckles>
ใช่ไหมครับ
ก็ไม่โดน swap ไงพอร์ตแตกไงพอร์ตแตกก่อน
ไม่โดน swap แต่ว่าแบบไปโดนเงินในพอร์ตแทนอะไรอย่างงี้
เออใช่ครับพอร์ตแตกก่อนไม่ทันโดน swap
อืม
ก็อย่าลืมนะครับเทรดอย่างมีสติและ
นั่นแหละครับ
SL แต่ว่าถ้าข่าวแรงจริงมันทะลุทะลวงได้เหมือนกันนะครับระวัง
ครับผม
ถ้ามันโดดเปิดจริงๆเปิดโดดไม่ใช่โดดเปิด โอ้ทองเก่าเนาะโดดเปิด ถ้ามันเปิดโดดออกมา
อืม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็มี เรื่องสั้นๆนะครับประมาณนี้เหมาะสมแก่เวลานะครับเพราะมันเป็นแผนนะ ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับก็อย่าลืมนะครับตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งระวังไว้สำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับช่วงเวลา 19:30 เหมือนเดิมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสำหรับใครที่เข้ามาดูตอนนี้1ท่านไปดูย้อนหลังได้นะครับไปแล้วเจอกันสวัสดีครับ